ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกเนาะครับมีเหรียญเก่ายอดนิยมนะครับ มาให้ชมครับผม ครับก็ ก่อนจะว่าถึงรายละเอียดนะครับ เรามาพูดถึงประวัติของหลวงปู่ กันสักนิดนะครับผม ครับพระราชวุฒาจารย์นะครับหลวงปู่ดูลย์ อัตโล ครับ เป็นพระอริยเจ้าทีเดียวนะครับ เป็นพระราชานะครับคณะชั้นราช พระภิกษุฝ่ายวิปัสสนานะครับธุระอดีตเจ้าคณะจังหวัด สุรินทร์ครับผม ธรรมยุทธ์เป็นชาวสุรินทร์ ครับ ศิษยานุศิษย์ในพระอาจารย์มั่น ภูริ ทัตโตนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2430 นะครับ 96 ปี มรณภาพก็ 30 ตุลาคม 2526 อุปสมบท 2453 นะครับ พรรษา 74 พรรษาครับผม ท่านเป็นพระอริยเจ้าที่ประเสริฐ มีความรู้มีความสามารถในการปกครองคณะสงฆ์ ได้ รับ สมณศักดิ์ และ พัดยศนะครับมากมายหลายชั้น ล่าสุดก็ได้เป็นพระราชาคณะชั้นราชนะครับผม มีศิษยานุศิษย์ให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธามากมายนะครับ ก็เอา ข้อมูลพอสังเขปเนาะ ถ้าว่ากันนะครับ เป็นชั่วโมงก็ไม่จบ <laughs> นะครับตอนนี้มาดูเบสิกของเหรียญกันบ้าง ผมดู พระเนื้อโลหะผมจะดูที่เบสิกนะครับเบสิกก่อนอันดับแรกครับผม ว่า มีความแห้งมีความเก่านะครับ ครับถึงยุคในการ จัดสร้างไหม อันนี้ 08 นะครับ 2508 ก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ <laughs> อันนี้ครับ บวกลบคูณหารก็ 50 กว่าปีแล้วเนาะครับ เหรียญรุ่นนี้ ก็ออกมา นานแล้วนะครับผม เนาะ เป็นเหรียญที่มีความนิยมนะครับ อีก หนึ่งเหรียญครับผม ครับก็ดูขอบตัดก็มีความคมเนาะ มีความมันเงาด้วยนะครับ มีตัด สองขยักครับผม มีตัดด้านเรียบหน่อยแล้วก็ ตัดขาดนะครับ เป็นรอยหยาบ เป็นลักษณะเหรียญปั๊มก็อย่างนี้แหละนะครับผม ขอบด้านหลัง คมนะครับ ไม่ธรรมดานะครับผมคมนะ ว่าเหรียญที่ทำเลียนแบบ ไม่เหมือนแน่นอนทำยากด้วย ครับ คมนะครับดูนะครับผม ครับตัวหนังสือก็ลึกนะเพราะว่าตัวหนังสือก็แปลก ทำไม่ธรรมดานะครับ เนาะทำได้แปลก ทำได้ดูแล้วมีความ ดูดีครับแล้วก็มีความเข้มขลังด้วยตัวหนังสือรุ่นเก่าแบบนี้แหละตัว ไม่ ก็เรียกอะไรไม่สวยไม่ เต็มเหมือนรุ่นใหม่หรอก นะ แต่จะดูดีเป็นเอกลักษณ์นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับผม ครับขอบตัดผมว่าก็ชัดเจนนะผมว่า วันนี้ก็อาจจะขลุกขลักบ้างเพราะอุปกรณ์เรา ยังไม่ครบนะครับเดี๋ยวประมาณ ปีหน้าน่าจะสมบูรณ์กว่านี้ <laughs> ในการทำคลิปวิดีโอต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะ นะครับว่ากันไปเนาะ ถ้าไม่ถูกใจต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็เข้าเวลาก็5 นาทีกว่าแล้วนะครับผม ครับก็ขอบคุณ FC ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ชอบในเรื่องวัตถุมงคลนะครับคงจะมีอีก เข้ามาเรื่อยๆครับมีหลายคลิปอยู่ก็พยายามคัดเลือกอยู่ นะครับผม ครับก็เหรียญรุ่นนี้ก็กำลังได้รับความนิยมนะ แต่ก็ได้รับความนิยมมานานนี่แหละ ราคาก็ขยับไปไกลแล้วนะครับผม ถ้ามีก็ลองมาเปรียบเทียบดูนะครับผมเก็บไว้ ครับเป็นที่ระลึกนะครับเป็นสิริมงคลนะครับเพราะว่ามันหายากนะครับผม ครับวันนี้ขอกล่าวทิ้งท้ายว่า สวัสดีครับ